สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Baby Bunny Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรม Foundry Battle หรือว่ากิจกรรมโรงหล่อรบนะคะกิจกรรมที่มาเดือนละครั้งนะ
เป็น
ใครพลาดเนี่ยเสียดายมากๆเลย โดยก่อนอื่นเลยนะคะ ระบบเนี่ยจะสุ่มว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา โดยเกมเนี่ยจะเน้นการยึดป้อมเป็นหลักนะคะอธิบายคร่าวๆก็คือตรงกลางเนี่ยก็คือปราสาทโรงหล่อนั่นเอง
อธิบาย
จะได้คะแนนที่มากที่สุดนะคะ รองลงมาก็คือจุดทดสอบต้นแบบหนึ่งและสอง รองลงมาอีกก็คือโรงซ่อมบำรุงนะคะ ซึ่งจะมีสี่จุด แล้วก็จะมีหม้อต้มน้ำนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่ม buff ควบคุมนะคะอ่ามันจะช่วยให้การควบคุมสิ่งปลูกสร้างของเราเนี่ยเร็วขึ้น แล้วก็มีสถานีขนส่งกลางนะคะ ที่จะช่วยทำให้ teleport ของเราเนี่ยได้ไวขึ้น ลดเวลา cooldown นะคะ ทั้งหม้อต้มน้ำแล้วก็ทั้งขนส่งกลางเนี่ยจะช่วยลด cooldown นะคะ
แล้วก็มีคลังยุทโธปกรณ์นะคะ จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีของเรา แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูนะ แล้วก็ยังมีค่ายทหารรับจ้างนะคะ ที่จะช่วย
ส่งทหารหนึ่งชุดเพื่อไปโจมตีสิ่งปลูกสร้างของศัตรูนะคะ จะช่วยให้ศัตรูเนี่ยลดจำนวนทหารได้เยอะเลยค่ะ
เราก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องสิ่งปลูกสร้างว่ามีอะไรบ้าง ต่อไปจะเป็นการยึดสิ่งปลูกสร้างนะคะ การยึดเนี่ยคะแนนที่ได้เราจะเป็นคะแนนส่วนตัว แล้วก็คะแนนพันธมิตรค่ะ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคะ สมมุติเรายึดได้ หนึ่งพัน เนี่ย ห้าร้อย ก็จะเป็นคะแนนของเรา อีก ห้าร้อย ก็จะเป็นคะแนนฝั่งเรานะคะ เมื่อเรายึดได้แล้วมันก็จะสะสมคะแนนของเราไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แบบเก็บ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คะแนนไปเรื่อยค่ะ คะแนนก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีใครมาโจมตี แล้วถ้าเกิดศัตรูเนี่ย teleport มาโจมตีสิ่งปลูกสร้างเรา ถ้าเขาชนะเขาก็จะทำให้กระสุนที่อยู่ภายในสิ่งปลูกสร้างเราเนี่ยตกกระจายออกไปหมดเลย แล้วเขาก็จะยึดครองสำเร็จถ้าเขาแพ้เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ส่วน
กระสุนที่ตกลงไปเนี่ยก็คือกระสุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสิ่งปลูกสร้างของเรานั่นเอง จะเป็นคะแนนฝ่ายเรานะคะ ไม่ใช่คะแนนส่วนบุคคลดังนั้นแล้วเราก็ต้องส่งทัพไปเก็บกระสุนนะ
ดัง
ระหว่างเกมเนี่ยก็จะมีฟาร์มขึ้นมานะคะ เราเนี่ยก็ต้องส่งทัพไปฟาร์มบ้างนะ
เรา
แบ่งหน้าที่กันนะคะ อย่าคิดว่าฟาร์มไม่สำคัญนะคะ สมมติเราไล่เลี่ยคะแนนกับศัตรูเนี่ย ฟาร์มเนี่ยเป็นตัวพลิกสถานการณ์ได้เลย ในส่วนของรางวัลของพันธมิตรนะคะ มาจากผลแพ้ชนะของทีมหนึ่งค่ะ ถ้าลงแข่งทุกทีมเนี่ยจะได้รางวัลส่วนตัวแล้วก็รางวัลพันธมิตร แต่ถ้าเราไม่ได้ลงสักทีมเลยเนี่ย เราจะได้แค่รางวัลพันธมิตรนะคะ ไม่ได้รางวัลส่วนบุคคลนะย้ำตรงนี้นะคะ
หากเราไม่ได้ลงแข่งเนี่ย เราจะได้รางวัลพันธมิตรจากทีมหนึ่งนะคะ
มาดูในเรื่องกติกากันค่ะ กติกาเนี่ยก็จะบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้นะคะ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ ห้า เลย แต่ว่า อาร์ สี่ กับ อาร์ ห้า เนี่ยมีหน้าที่ลงทะเบียนให้ทุกคนเลยนะคะทั้งของตัวเองแล้วก็ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สาม ดังนั้นแล้ว อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สาม เนี่ยต้องส่งคำขอต่อสู้นะคะโรงหล่อเนี่ยก็เหมือนจำลองสนามรบ หากทหารเราตายเราก็จะตายแค่ในนั้นนะคะ แล้วก็เราก็สามารถรักษาได้แค่ในนั้น ทหารยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้เปรียบนะ ใครฆ่าทหารเยอะ คะแนนส่วนบุคคลก็จะยิ่งเยอะนะคะ ย้ำอีกทีนะ ว่าทหารน่ะจะตายแค่ในนั้น สมมุติทหารเราบาดเจ็บหนึ่งล้านคน พอออกมาจากโรงหล่อเมื่อหมดอีเวนต์ ทหารเราก็จะกลับมาหนึ่งล้านคนเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาอธิบายอย่างละเอียดนะคะ ว่าสิ่งปลูกสร้างแต่ละอันเนี่ยมีคะแนนเท่าไหร่อยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็มี buff อะไรนะคะะมาดูอันแรกกันดีกว่า อันแรกเลยนะคะก็คือห้องต้มน้ำค่ะ ห้องต้มน้ำเนี่ยได้รางวัลควบคุมครั้งแรก หนึ่งพันสองร้อย กระสุน และเมื่อเราควบคุมต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ กระสุนต่อหนึ่งนาทีนะคะอ่าส่วนอันนี้คือรางวัลพันธมิตรนะ ส่วนรางวัลส่วนบุคคลเนี่ยเราจะได้หกร้อยกระสุนเมื่อควบคุมครั้งแรกก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อควบคุมต่อหนึ่งนาทีนะ
แรก
ห้องต้มน้ำเนี่ยสำคัญนะคะ เพราะว่าจะช่วยลดเวลาควบคุมสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สมมติเราใช้เวลาควบคุมหนึ่งนาทีใช่ไหม เราก็จะใช้เวลาควบคุม สามสิบ วินาทีเท่านั้น เมื่อเรามีหม้อต้มน้ำอยู่ในการควบคุมของพันธมิตรเรานะคะ สำหรับตำแหน่งของห้องต้มน้ำนะคะ ก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็ฝั่งซ้าย ไม่ว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน
นะ
ห้องต้มน้ำก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสถานีขนส่งกลาง สถานีขนส่งกลางเนี่ย คะแนนยึดครองคันแรกแล้วก็คะแนนต่อๆไปเนี่ย เท่ากับห้องต้มน้ำเลยค่ะแต่ว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญสุดๆเลยก็คือลดเวลา
ปั๊บ
cooldown teleport นะคะ กิจกรรมโรงหล่อรบเนี่ยเขาจะมี teleport ให้ฟรีนะคะ แต่ว่าก็จะเสียเวลา cooldown เหมือนกัน ดังนั้นแล้วการที่เรายึดครองสถานีขนส่งกลางได้เนี่ย จะทำให้เราได้เปรียบศัตรูตรงที่ว่า เราสามารถ teleport ได้เร็วขึ้นนะคะ บางทีคนอื่นเนี่ยอาจจะ teleport ไม่ได้นะ เพราะว่า
พอ
โควต้าในการ teleport ฟรีหมดแล้วเนี่ย เราก็ต้องเสีย teleport ของตัวเองสีม่วงนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเราไม่มีเนี่ย เราก็ไม่สามารถ teleport ไปไหนได้นะ เราก็ต้องรอ cooldown จากของฟรีนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอันนึงเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จุดทดสอบต้นแบบหนึ่งและสอง จุดทดสอบต้นแบบเนี่ยจะให้คะแนนที่เยอะมากๆเลยนะคะ รองมาจากตรงกลางนะ คะแนนส่วนรวมเนี่ยก็จะได้ หกพัน คะแนนเมื่อควบคุมครั้งแรกนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย กระสุนต่อ หนึ่ง นาทีนะ คะแนนส่วนตัวก็หารครึ่งเลยค่ะ ควบคุมครั้งแรกก็จะได้ สามพัน นะคะ เราก็จะได้ หกร้อย คะแนนต่อ หนึ่ง นาทีนะคะ เมื่อเราควบคุมมันได้แล้ว คะแนนที่รองลงมาจากจุดทดสอบต้นแบบนะคะ ก็คือโรงซ่อมบำรุงนั่นเอง โรงซ่อมบำรุงเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ก็คือฝั่งเราสอง แล้วก็ฝั่งศัตรูอีกสองนะคะ
อ่าคะแนนมันก็จะประมาณ สามพัน คะแนน คะแนนส่วนตัวเราก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เมื่อควบคุมครั้งแรกนะคะ ส่วนการยึดครองเนี่ยก็จะได้ หกร้อย ต่อนาที แล้วก็ส่วนตัวก็จะได้ สามร้อย ต่อนาที แต่ละโรงซ่อมบำรุงเนี่ยมีตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันนะ ก็จำเอาไว้ดีๆนะคะ หากถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญค่ะ หากเรายึดได้มากกว่าศัตรูเนี่ยก็คือเราได้เปรียบนั่นเอง ดังนั้นแล้วก็แบ่งทีมแล้วก็ยึดกันดีๆนะคะ อ่ะต่อไปค่ะจะเป็นค่ายทหารรับจ้าง ค่ายทหารรับจ้างเนี่ยจะเปิดเมื่อผ่านไป สิบห้า นาทีตั้งแต่เริ่มเกมนะคะ จะเห็นได้ว่าคะแนนควบคุมมันก็คือ หนึ่งพันสองร้อย กับ หกร้อย ใช่ไหมคะ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ ต่อนาที แต่ว่ามันมีความสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อศัตรูเนี่ยยึดครองสิ่งปลูกสร้างไหนก็ได้นะคะ เป็นของศัตรูแล้วอะเราสามารถส่งค่ายทหารรับจ้างเนี่ยไปโจมตีสิ่งปลูกสร้างของศัตรูได้ โดยใช้เวลาคูลดาวน์ประมาณ ห้า นาทีนะคะ คนที่สามารถกดส่งค่ายทหารรับจ้างออกไปได้เนี่ยก็คือคนที่เป็นหัวหน้าระดมในค่ายทหารรับจ้างนะคะะเมื่อครบ ห้า นาทีแล้วก็สามารถกดส่งไปโจมตีสิ่งปลูกสร้างของศัตรูได้เลย ศัตรูเนี่ยจะบาดเจ็บเยอะมากเลยนะคะ ประมาณแสนกว่าเลย บางทีก็เป็นล้านก็มีค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนทหารที่อยู่ในสิ่งปลูกสร้างนั้นนะคะ ดังนั้นแล้วมันก็สำคัญมากๆเลยนะ สิ่งปลูกสร้างที่สำคัญอีกอย่างนะคะ ก็คือคลังยุทโธปกรณ์ ซึ่งคะแนนเนี่ยก็จะเท่ากับค่ายทหารรับจ้างเลย แต่ว่าโบนัสของมันเนี่ย บัฟของมันดีสุดๆไปเลยค่ะ ก็คือสามารถลดพลังโจมตีของศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้แก่ฝั่งเราเนี่ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือมันสำคัญมากๆสำหรับการโจมตีนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็จะตีได้แรงขึ้น ทำให้ศัตรูบาดเจ็บได้เยอะขึ้น ศัตรูเนี่ยพลังโจมตีก็จะลดลงอีก โอ้โห คุ้มค่ามากๆเลย สมควรในการยึดก่อนจะไปโจมตีศัตรูนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ชนะเนี่ยมักจะยึดโรงหล่อจักรวรรดิได้นะคะ มันก็คือคะแนนที่ควบคุมครั้งแรกก็คือ เก้าพัน คะแนนนะคะ ส่วนบุคคลก็คือ สี่พันห้าร้อย เมื่อยึดครองแล้วก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ เก้าร้อย ต่อนาทีนะคะ อ่าเรียงตามลำดับเลย คะแนนพันธมิตร แล้วก็คะแนนส่วนบุคคลโรงหล่อจักรวรรดิเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ
ลง
หากใครยึดได้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงมากเลยนะคะ แต่ถ้าหากศัตรูยึดได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถไปโจมตีได้ภายหลังเพื่อยึดกระสุนนะ แต่ว่าเราจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่ได้แจ้งไป ก็คือเมื่อเราไปปล้นกระสุนเขาเนี่ย เราจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนสิ่งปลูกสร้างนะคะ จำเอาไว้อธิบายไปหมดแล้วนะคะ
แล้วเราก็
กับสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ต่อไปเป็นรางวัลนะคะ รางวัลพันธมิตรที่ชนะเนี่ย จะได้เหรียญโรงหล่อ สองพัน เหรียญเลย แล้วก็ teleport อีก สอง อันนะคะ ส่วนพันธมิตรที่แพ้เนี่ยก็จะได้เหรียญโรงหล่อแค่ พันห้าร้อย เท่านั้น แล้วก็ teleport ที่ลดลงเหลือ หนึ่ง อันนะคะ อ่านรางวัลผลแพ้ชนะเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอ่าอย่างที่ได้บอกไปนะคะ สมาชิกพันธมิตรทุกคนเนี่ยจะได้รับรางวัลจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับกองทัพหนึ่งนะคะ หากกองทัพหนึ่งชนะก็จะได้รางวัลที่ดี หากกองทัพหนึ่งที่แพ้ก็จะได้รางวัลที่ลดลงมาอีกนะ อ่าดังนั้นแล้วคนที่อยู่กองทัพหนึ่งก็มาให้เข้าร่วมทุกคนนะคะ หากได้ลงทะเบียนแล้ว ต่อไปจะเป็นรางวัลส่วนบุคคลนะคะ ก็คือสำหรับคนที่เข้าร่วมโรงหล่อนั่นเอง คนที่เข้าร่วมทั้งกองทัพหนึ่งและกองทัพสอง คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ก็จะได้รางวัลทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รางวัลที่สูงสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น เป็นต้นไปนะคะ ก็คือต้องโจมตีเตาหลอมของศัตรูนะคะ จะได้รางวัลที่เยอะมาก รางวัลส่วนบุคคลที่เยอะสุดๆไปเลยค่ะ ต้องโจมตีเตาหลอมของศัตรูแล้วก็ต้องชนะด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ก็สามารถวัดให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวของสมาชิกในพันธมิตรได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยโจมตีเตาหลอมโดยไม่สนว่าเตาหลอมนั้นน่ะจะเกี่ยวข้องยังไงกับสิ่งปลูกสร้างเราหรือเปล่า โจมตีตลอดทั้งเกมเลย โดยที่จะเอาอันดับส่วนบุคคลเนี่ยให้ได้สูงๆ คะแนนตัวเองให้ได้เยอะไว้ก่อน โดยที่ไม่ช่วยเพื่อนในการยึดครองสิ่งปลูกสร้าง ไม่ช่วยเพื่อนในการเข้าระดมโจมตีศัตรูที่ยึดครองสิ่งปลูกสร้าง ดังนั้นแล้วถ้าจะแพ้ก็ไม่แปลกใจค่ะ คะแนนส่วนตัวอาจจะเยอะ แต่หากคะแนนพันธมิตรน้อยเราก็แพ้ค่ะ เมื่อเราแพ้นะคะ คะแนนส่วนบุคคลของเราเนี่ยก็จะได้รางวัลที่น้อยลงนะคะ ครึ่งหนึ่งเลย จากตอนแรกหากพันธมิตรเราชนะเราจะได้ สิบสอง เหรียญโรงหล่อเห็นไหม แต่หากเราแพ้เนี่ยคะแนนส่วนตัวเราถึงแสนแปดแต่เราก็จะได้เหรียญโรงหล่อแค่ หกพัน เท่านั้นเองทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของเรานะคะ เพราะว่าโรงหล่อเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เล่นเป็นทีม เราควรวางแผนกัน หากใครอยากจะโจมตีเตาหลอมเนี่ยก็ควรจะโจมตีโดยมีเหตุผลที่ดี อย่างเช่นไล่ศัตรูออกไปจากสิ่งปลูกสร้างที่กำลังจะมาโจมตีเราแบบนี้ค่ะ อ่าในส่วนของรางวัลก็จบแค่นี้นะคะ เราไปดูรายละเอียดข้อกำหนดการเข้าต่อสู้ดีกว่านะ ข้อกำหนดการเข้าต่อสู้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าพันธมิตรที่เข้าร่วมได้เนี่ยต้องเป็น ยี่สิบ อันดับแรกบนกระดานผู้นำค่ายนะคะ แล้วก็เราสามารถมีกองทัพที่หนึ่งได้ตั้งแต่แรกเลย แต่ว่ากองทัพที่สองนั้นนะพันธมิตรเราต้องมีเลเวลหกเป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ต้องมีสมาชิก สี่สิบ คนที่เข้าสู่ระบบในสัปดาห์นี้ จำนวนของคู่ต่อสู้และตัวสำรองของกองทัพเนี่ยต้องมีอย่างน้อย สิบห้า คน เพื่อในการเข้าร่วมในการจับคู่ ก็คือต้องมี สิบห้า คนเป็นอย่างน้อยนะคะ อ่า เรื่องส่วนตัวเนี่ยก็คือสมาชิกที่เข้าร่วมก่อนการลงทะเบียน ต้องมีเตาหลอมเลเวล สิบหก เป็นอย่างน้อยค่ะ น้อยกว่านี้ไม่สามารถลงได้นะ ไม่สามารถส่งสมาชิกที่ออฟไลน์เป็นเวลา ห้า วันขึ้นไปได้นะคะ จะไม่มีผลกับผู้เล่นที่ส่งออกไปแล้วในส่วนของด้านการต่อสู้นะคะ
แล้ว
ก็คือการที่เราเอาชนะศัตรูด้วยค่าพลังของเรา หนึ่งหมื่น คะแนนเนี่ย ในระหว่างการป้องกันก็จะได้รับ สี่สิบ คะแนน แต่ไม่ได้รับคะแนนของพันธมิตรนะคะ แต่หากเราเอาชนะศัตรูด้วยค่าพลังทหารทั้งหมด หนึ่งหมื่น เนี่ย เราก็จะได้คะแนนส่วนบุคคล แปดสิบ คะแนนนะคะ เข้าใจง่ายๆก็คือหากเราชนะเนี่ยคะแนนเราก็จะยิ่งได้เยอะนะคะอ่ะต่อไปผู้ต่อสู้จะได้การย้ายถิ่นฐานขั้นสูง ฟรีหนึ่งครั้งตอนเริ่มการต่อสู้นะคะ ทหารในสนามรบไม่สามารถตายได้ในทันที แต่จะไปโรงพยาบาลแทน โรงพยาบาลในโรงหล่อเนี่ยจะมีความจุไม่จำกัด และจะรักษาทหารทั้งหมดฟรีๆ อีกทั้งทหารที่บาดเจ็บทั้งหมดในโรงพยาบาลจะหายบาดเจ็บทันทีเมื่อออกจากสนามรบ ในโรงหล่อเนี่ย เมืองของเราเนี่ยจะไฟไหม้เร็วมาก ดังนั้นแล้วก็ป้องกันดีๆนะ และเมื่อกำแพงเราแตกเนี่ยเราจะ teleport อัตโนมัติเลยไปยังจุดสตาร์ทเริ่มแรกของเรานั่นเองค่ะ หากเราออกจากสนามรบกลางคันเนี่ย เราจะต้องติด cooldown สิบสอง นาทีนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาใหม่ได้ และตอนนั้นน่ะทหารที่เราตายอ่ะมันจะถูก reset ใหม่หมดเลยค่ะ ดังนั้นแล้วก็มีหลายคนนะคะที่ทำวิธีนี้ แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสในการช่วยเหลือเพื่อนนะคะ อีกทั้งยังลดเวลาการมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยนะอ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ
เทคโนโลยีทั้งหมด วี ไอ พี อุปกรณ์ผู้นำค่ายและเอฟเฟกต์โบนัส skin จะคงเปิดใช้งานในระหว่างการต่อสู้นะคะ ก็คือ buff ต่างๆเนี่ยก็ยังเปิดปกติเลย เราสามารถเปิด buff ใช้งานได้ในกิจกรรมนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลของชิงโรงหล่อนะคะว่ามีอะไรบ้าง ฮีโร่ที่ปรากฏในที่แรกเนี่ยก็จะเป็นฮีโร่ล่าสุดของภูมิภาคของเรานะคะ ในส่วนของเหรียญรางวัลใช่ไหมคะ มันก็จะบอกอัตราส่วนชนะ แล้วก็บันทึกการต่อสู้นะคะ ว่าเราเนี่ยเคยเจอคู่ต่อสู้อะไรมาแล้วบ้าง อ่า อันนี้ก็จะเป็นพันธมิตรใหม่ของเรานะคะ ก็ยังมีอัตราส่วนชนะที่เป็นศูนย์อยู่ เราก็สามารถดูประวัติการต่อสู้ได้นะคะ ว่าเราเจอพันธมิตรอะไร แล้วก็อันนั้นคือกองทัพอะไรของพันธมิตรนั้นนะคะ ต่อไปค่ะมาดูตรงประวัติเนี่ยจะโชว์ว่า
ประวัติ
อาร์ สี่ อาร์ ห้า เนี่ยเราได้ลงทะเบียนเลือกใครไปบ้างนะคะ ในการต่อสู้ชิงโรงหล่อ อ่ะ เราก็จะเอาตัวอย่างการเล่นโรงหล่อมาให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อเกมเปิดทุกคนก็จะเห็นสถานีขนส่งกลางใช่ไหม ว่าใครๆเนี่ยก็ warp มาตรงนี้ เพราะว่ามันทำให้ลด cooldown การ teleport ของเรานั่นเองค่ะ อ่ะแต่ละจุดทุกคนก็จะไปเตรียมพร้อมแล้วก็ส่งทัพไปนะคะ เวลาทุกวินาทีก็จะมีค่านะคะ ทุกคนก็จะรีบ warp รีบ teleport ไปเลย เมื่อก่อนเรามีการ call การโทรคุยกันในพันธมิตรด้วยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนอยู่ตรงไหน ใครต้องการความช่วยเหลือ หากใครสนใจวิธีนี้ก็สามารถลองดูได้นะ ทุกคนจะวางแผนก่อนการเล่นก็ได้นะคะ ว่าคนไหนเนี่ยประจำตำแหน่งไหน แล้วก็อยู่ตรงไหนบ้าง อ่าแต่มันก็จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างเช่นวานเนี่ย การที่เราอาจจะจับคู่เจอกับวานที่เราไม่สามารถเอาชนะได้นะคะ เขาก็อาจจะมีเยอะกว่าเรานะ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าแนวการจับคู่ของระบบเนี่ยเขาจับกันยังไง เพราะว่าเราเจอแต่แบบยากๆทั้งนั้นเลย ส่วนหากใครอยากดูกิจกรรมโรงหล่อต่อเนี่ย สามารถคลิกเข้าไปดูได้ใน YouTube ของเราได้เลยนะคะอ่าในส่วนของอธิบายกิจกรรมเนี่ยก็จบแค่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ